สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวคุณจ๋านะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเป็นเมนูขนมของหวานกันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นขนมไทยนะคะ สังขยาฟักทองนะคะ อาหารที่เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ไปดูส่วนผสมเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะจ๋าจะใช้เป็นไข่ไก่ทั้งไข่เป็ดและไข่ ไก่นะคะ อย่างละ3ฟอง กะทิ ใบเตย น้ำตาลมะพร้าว เกลือ แล้วก็ฟักทองขนาดประมาณ1กิโลนะคะ ส่วนผสมสัดส่วนอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะคะจ๋าจะเขียนลงรายละเอียดไว้ให้นะ อันดับแรกนะคะ ขั้นตอนของการเปิดฝาฟักทองนะคะ เราก็เอาฟักทองนะคะ ไปลากไปใช้มีดลากเส้นเขาก่อนนะคะ เป็นไกด์เราจะได้รู้ว่าเราต้องเฉาะ ไปแนวทางไหนนะคะ พอได้เส้นไกด์แล้วเราก็ค่อยๆเอามีดนะคะแซะไปตามรอยที่เราวางไว้นะคะ ใช้มีดที่เราถนัดมือนะคะ ปลายแหลมนิดหน่อยนะคะ ตอนทำระวังบาดมือด้วยนะ ค่อยๆเจาะไปนะคะ ตามแนวที่เราขีดเอาไว้นะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ เราก็ดึงจุกมันออกนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เราต้องเอาไส้ที่อยู่ในฟักทองออกให้หมดนะคะ เราใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆแซะ เส้นใยแล้วก็เมล็ด ออกให้หมดนะคะ อย่าให้เหลือนะคะ แซะออกให้สะอาดเลย นี่นะคะ ถ้าช้อนไม่ถนัดก็ใช้มือล้วงได้นะคะ ค่อยๆค่อยๆทำไปนะคะ ไม่ต้องรีบ สำหรับมือใหม่นะคะ ก็ อาจจะยากหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ค่อยๆทำไป ตอนนี้ก็ออกมาเยอะแล้วนะคะ ใกล้ได้แล้ว ฟักทองที่ใช้จะใช้ฟักทองสำหรับการนึ่งสังขยาโดยเฉพาะนะคะ ใช้ขนาดลูกหนึ่งประมาณ1กิโลกรัมนะคะ กำลังพอเหมาะพอดีนะคะ สัดส่วนที่จะลงให้ใต้คลิปก็คือสัดส่วนที่จะทำ1ลูกนะคะ ปริมาณ1ลูกนะคะ ถ้าใครจะทำปริมาณเยอะๆนะคะ ก็คูณเข้าไปตามจำนวนลูกนะคะ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆแซะไปนะคะ หมดแล้วนะคะ เส้นใยที่ว่าอยู่ข้างในขูดออกให้หมดนะคะ อย่าให้เหลือนะ ถ้าไม่แน่ใจเอามือไปกวาดตรวจสอบอีกทีนึงนะคะ สำหรับฝามันเราก็ตัดออกด้วยนะคะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างข้างในเรียบร้อยแล้วล้างข้างนอกนะคะ ใช้แปรงสีฟันหรือว่าแปรงอะไรก็ได้นะคะ ที่มันยังไม่ใช้งานนะคะ มาขัดผิวเขาให้สะอาดนะคะ ขัดผิวนอกเขาให้สะอาดนะ เผื่อมีทรายมีดินติดอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็คว่ำไว้ให้แห้งนะคะ คว่ำไว้ในจานก็ได้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของการทำสังขยานะคะ ตอกไข่ ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่นะคะ ใส่ลงไปในภาชนะ ไข่เป็ดนะคะ มันจะทำให้สีของสังขยาเราสวยนะคะ ส่วนไข่ไก่จะทำให้สังขยาของเราไม่แข็งจนเกินไป มีความนุ่ม มีความซอฟต์นะคะ จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดนะ แต่ว่าจ๋าจะใช้ทั้งสองอย่างนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้แข็งเกินไป และก็อยากให้สีสวยด้วยนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยกะทินะคะ กะทิ จะใช้กะทิกล่องนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ สัดส่วนนะคะ อยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะคะ ไปเปิดดูได้ ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ใบเตย ใบเตยเนี่ยค่ะ เราเอาไปขยำพร้อมกัน เพราะว่า1จะได้ดับคาว กลิ่นไข่นะคะ รับรองนะคะว่าฟักทองของเราเนี่ยไม่คาวแน่นอนนะคะ สังขยาฟักทองของเรา ไม่มีทางคาวแน่นอนค่ะ เมื่อเราขยำกับใบเตยนะ ออกแรงนิดนึงค่ะ เพื่อให้ใบเตยเขาคายกลิ่นออกมานะคะ ขยำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมต่างๆจะเข้ากัน ใกล้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้หอมน้ำตาลกับกะทิมากเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นใบเตยแซมมาอ่อนๆนะคะ สีสวยด้วยค่ะ นี่นะคะ ขยำไปนะคะ ให้น้ำตาล ละลายนะคะ ขยำไปนะคะ ตอนนี้สีสวยแล้วค่ะ มีเมื่อยมือก็พักบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนขยำใบเตยเราใช้แรงนะคะ อันดับต่อไปนะคะ เตรียมผ้าขาวบางนะคะ ไปรองไว้ในกระชอนนะคะ แล้วเราก็กรอง เทกรองนะคะ เพื่อว่ากรอง พวกกากใบเตย แล้วก็เศษน้ำตาลที่ยังละลายไม่หมดออกนะคะ แล้วก็จะทำให้เนื้อของสังขยาเราเนียนขึ้นด้วยนะคะ แล้วเราก็ยกนะคะ ค่อยๆค่อยๆไล่บีบ ลงมาทีละนิดนะคะ สังเกตดูนะคะว่า เนื้อมันจะเป็น เนียนเลยนะคะ ตัวเนื้อไข่ เนื้อส่วนผสมของเรา ตัวฟองอากาศเราไม่ต้องไล่บีบลงไปนะคะ ถ้าเห็นว่าฟองอากาศเริ่มลงมาแล้ว เราไม่ต้องบีบนะคะ หยุดบีบเลย สังเกตดูว่าฟองอากาศเขาจะลงมาไม่เยอะนะคะ เราไม่ต้องการให้มีฟองอากาศนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้เนื้อสังขยาเราเป็นรูนะคะ ถ้ามีฟองอากาศก็ตักช้อนออกให้หมดนะคะ อันนี้พักไว้ 30 นาทีแล้วนะคะ เราพักไว้เพื่อให้ฟองอากาศเขาขึ้นมาให้หมดนะคะ ตอนนี้เราก็เช็คเนื้อสังขยาดูแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มีความ smooth มากเลยนะคะ สีสวยด้วยค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็เอาฟักทองที่เราเตรียมไว้นะคะ มาเทสังขยาลงไปนะคะ เทไม่ต้องเต็มนะคะ ให้ พอประมาณขอบล่างนะคะ เพราะว่าเวลาเราพาไปนึ่งนะคะ เขาจะฟูออกมาเดี๋ยวจะล้นนะคะ ต่อไปตั้งไฟให้เดือดค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ใบเตยลงไปในน้ำนะคะ เพราะว่า เวลาเรานึ่งจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ ตัวฟักทองของเราจะได้มีกลิ่นหอมนะ วางถึงลงไปนะคะ ไฟไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรง เดี๋ยวฟักทองของเราจะแตกนะคะ นี่คือเคล็ดลับนะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ เคล็ดลับที่นึ่งแล้วฟักทองไม่แตกนะคะ เราต้องเปิดฝาทุกๆ 20 นาทีนะคะ เพื่อระบายแรงอัดที่อยู่ในหม้อนะคะอันนี้จะเปิดรอบแรกนะคะ ฟักทอง เริ่มจะสุกแล้ว อันนี้เปิดรอบที่2นะคะ สังเกตดูไหมคะว่าสังขยาจะฟูขึ้นมาแล้ว หากเราอยากรู้ว่าสังขยาของเราสุกหรือยังนะคะ ให้ใช้ไม้จิ้ม ถ้าไม่มีเนื้อไข่ติดออกมา ก็แสดงว่าสุกแล้ว อันนี้ยังมีติดออกมานะคะ เราก็ปิดต่อ อีกรอบหนึ่งนะคะ เปิดทุกๆ 20 นาทีนะคะ เพราะว่าในหม้อมีแรงอัด ถ้าเราไม่เปิดรับรองฟักทองเราแตกแน่นอนนะคะ เปิดรอบต่อไปนะคะ รอบนี้เราก็เช็คกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่า สังขยาเราสุกหรือยัง ตอนนี้สุกแล้วนะคะ สังเกตไหม ไม่มีเนื้อไข่ติดไม้มาแล้วนะคะ แต่เราถ้าอยากนึ่งอีกรอบนึง เพื่อให้ชัวร์นะคะ ก็ปิด เราจะปิดอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราจะใส่ฝาปิดของเขาไปด้วยนะคะ มันแคบไปหน่อยนะคะ เราก็จัดที่จัดทางเขาหน่อย อึ๊บ เราก็ใส่ฝาเข้าไปนึ่งด้วยนะคะ รอบสุดท้ายไม่ต้องนึ่งนานนะคะ สักประมาณ10นาทีเนาะ เพราะว่าฟักทองก็สุกเรียบร้อยแล้ว รอบสุดท้ายของเรานะคะ สีสวยน่ารับประทาน เช็คอีกทีเพื่อความชัวร์ค่ะ สุกแล้วค่ะ ไม่มีอะไรติดออกมาแล้วนะ ตัวฝาของเขาก็สุกเรียบร้อย นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามไม่แตกเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เราก็มาหั่นตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ เห็นไหม เราก็มาตักแบ่งเป็นชิ้นเป็นชิ้นตามขนาดที่เราจะเสิร์ฟนะคะ ถ้าทำขายก็ตักใส่กล่องนะคะ ทำกินเองก็ตักใส่จาน เสิร์ฟได้เลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยากนะคะ ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ อันนี้มันก็ นิ่มนะคะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้นะคะ สูตรนี้ ปริมาณก็คูณไปตามลูกฟักทองเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยงามค่ะ